เผยคำพูดของโดมปกรณ์ลัมเมื่อได้เจอแอฟทักษอรทำใครบางคนเสียอาการสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยและสตรองสุดๆสำหรับคุณแม่แอฟทักษอรเพราะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิต เธอก็สามารถฝ่าฟันผ่านไปได้ด้วยดีตลอดค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความสวยของเธอ ไม่ว่าจะขยับตัว หรือทำอะไรก็สวยหน้าเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ล่าสุดนี้ระหว่างอัดรายการสามแซ่บแม่แอฟก็มีโอกาสเจอกับหนุ่มหล่อตลอดกาลอย่างพี่โดมปกรณ์ลัมค่ะ งานนี้หนุ่มหล่อมาเจอกับสาวสวยก็คงได้แชร์ภาพร่วมกันสักนิดนึงล่ะค่ะ โดยแม่แอฟแอบเล่าเอาไว้ว่าเจอกันมาสิบกว่าปีแอฟสวยเหมือนเดิมเลย พี่โดมได้กล่าวเอาไว้ ความจริงน่าจะยี่สิบปีแล้วนะ ความจริงพี่โดมทักเป็นมารยาทแต่ให้ทายว่าดีใจไหมพร้อมกับแท็กหาทางด้านหนุ่มโดมปกรณ์ลัมแฮชแท็กสามแซบแม่แม่แอฟโดนหนุ่มหล่อแซวสักขนาดนี้ออกปากชมขนาดนี้ใครบ้างล่ะคะที่จะไม่เขินแม่เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ เผยคำพูดของโดมปกรณ์ลัมเมื่อได้เจอแอฟทักษอรทำใครบางคนเสียอาการสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยและสตรองสุดๆสำหรับคุณแม่แอฟทักษอรเพราะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิต เธอก็สามารถฝ่าฟันผ่านไปได้ด้วยดีตลอดค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความสวยของเธอ ไม่ว่าจะขยับตัว หรือทำอะไรก็สวย หน้าเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ล่าสุดนี้ระหว่างอัดรายการสามแซบแม่แอฟก็มีโอกาสเจอกับหนุ่มหล่อตลอดกาลอย่างพี่โดมปกรณ์ลัมค่ะ งานนี้หนุ่มหล่อมาเจอกับสาวสวยก็คงได้แชร์ภาพร่วมกันสักนิดนึงล่ะค่ะ โดยแม่แอฟแอบเล่าเอาไว้ว่าเจอกันมาสิบกว่าปีแอฟสวยเหมือนเดิมเลย พี่โดมได้กล่าวเอาไว้ ความจริงน่าจะยี่สิบปีแล้วนะ ความจริงพี่โดมทักเป็นมารยาทแต่ให้ทายว่าดีใจไหมพร้อมกับแท็กหาทางด้านหนุ่มโดมปกรณ์ลัมแฮชแท็กสามแซบแม่แม่แอฟโดนหนุ่มหล่อแซวสักขนาดนี้ออกปากชมขนาดนี้ใครบ้างล่ะคะที่จะไม่เขินแม่เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ เผยคำพูดของโดมปกรณ์ลัมเมื่อได้เจอแอฟทักษอรทำใครบางคนเสียอาการสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยและสตรองสุดๆสำหรับคุณแม่แอฟทักษอรเพราะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิต เธอก็สามารถฝ่าฟันผ่านไปได้ด้วยดีตลอดค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความสวยของเธอ ไม่ว่าจะขยับตัว หรือทำอะไรก็สวย หน้าเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ล่าสุดนี้ระหว่างอัดรายการสามแซบแม่แอฟก็มีโอกาสเจอกับหนุ่มหล่อตลอดกาลอย่างพี่โดมปกรณ์ลัมค่ะ งานนี้หนุ่มหล่อมาเจอกับสาวสวยก็คงได้แชร์ภาพร่วมกันสักนิดนึงล่ะค่ะ โดยแม่แอฟแอบเล่าเอาไว้ว่า เจอกันมาสิบกว่าปีแอฟสวยเหมือนเดิมเลย พี่โดมได้กล่าวเอาไว้ ความจริงน่าจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ความจริงพี่โดมทักเป็นมารยาทแต่ให้ทายว่าดีใจไหมพร้อมกับแท็กหาทางด้านหนุ่มโดมปกรณ์ลัมแฮชแท็กสามแซบแหม่แม่แอฟโดนหนุ่มหล่อแซวสักขนาดนี้ออกปากชมขนาดนี้ใครบ้างล่ะคะที่จะไม่เขินแหม่เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ